ห้าราคานี่อยู่น้ำเงินแน่นอนประมาณห้าสองอ่ะสองหนึ่งห้าสองอ่ะ ได้เปรียบนะน้ำเงินได้เปรียบนะมั่วนะราคามั่วนะราคามั่วเบอร์เงินนะเบอร์เงินนะ เบอร์เงินนะอยู่เงินนะอยู่เงินนะโอ้ย เบอร์เงินมากกว่า อยู่ราคาอยู่เงินนะสองหนึ่งนะราคาอยู่เงินนะเงินสองหนึ่งนะ เงินสองหนึ่งนะเงินสองหนึ่งนะ เออ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ราคาอยู่เงินแล้ว เออ ราคาอยู่ที่พื้นแน่นอน ราคาอยู่เงินนะวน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  หมุนครับเต็มผมนี่ผมพอแล้วพอแล้ววนวน วนล็อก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 เลย โอเคหมดแล้วนะ อ๋อเนี่ย ราคาข้ามมาแดงอีกแล้วแดงแดงสองถึงอีกแล้ว ปั่นปวดแล้วปั่นปวดเลย แดงสามหนึ่งนะแดงแดงแดงสามหนึ่งนะได้เข่าหนองเอวนะผมดูไม่แพ้ดูน้ำเงินไม่แพ้นะดูน้ำเงินไม่แพ้ดูน้ำเงินไม่แพ้ดูน้ำเงินไม่แพ้นะ ดูน้ำเงินไม่แพ้นะดูน้ำดูน้ำเงินไม่แพ้นะ ผมดูน้ำเงินไม่แพ้นะ เบอร์ไหนมากันนะเบอร์เงินมากกว่า ราคาอยู่เงินอ่ะ เบอร์เงินเบอร์แดงเบอร์เงินเบอร์แดงอะไรยัง นะนะดูกรรมการไปทางไหนครับ ดูแดงประมาณสองหนึ่งอ่ะผมดูสองหนึ่งนะดูนะนะ นะ แผนนะครับ ขอดูว่าเป็นหนุ่มบางก็ดีนะหนุ่มบางก็ดีหนุ่มบางก็ดีนะสีเสื้อใครดีมาได้ดูรู้เรื่องอ่ะ ยกใครก็ได้นะยกใครก็ได้นะ เออ ไปดูครับไปกันไหนไปทางไหนครับไปทางไหนไปที่หนึ่ง แดงสองหนึ่ง ไปที่สองครับ ไปไหนนะอย่าเสมอนะอย่าเสมอนะ ไปไหนไปน้ำเงินไปไปน้ำเงินไปไปน้ำเงินออกเสมอโอ้โห บอกแล้วเสมอบอกแล้วอย่าเสมออย่าเสมอ บอกแล้วเสมอ บอกแล้วว่าอย่าให้เสมอมวยอย่างนี้ต้องชนะแล้วยกใครก็ได้ครับยกใครก็ได้ ลูกขวัญเป็นไงบ้าง โอ้
น้ำหนักก็ไม่ลดเลยพี่
เราคิด <laughs>
ปล่อยเขาปล่อยให้เขาใหญ่
ก็เลย น่าเสียดายนะมีอาชีพหลายหลาย
หลายครับ
พี่หนุ่มอาชีพหลายหลายก้อนเลย
ประมาณแสนกว่านะครับ
แสนกว่า
พี่หนุ่มก็หกหมื่นกว่าแล้ว
หมดยกห้าจังหวะที่เราได้ลูกลูกเข่าเราเราเราคิดว่ามันต้องชนะไหม
ต้องชนะเพราะว่าผมไม่ตั้งไว้ผมยับเลยครับยับแล้วก็คา
ยะเออคือลูกนี้คือลูกเด็ดขาดของเราเลยกล่าวว่าลูกนี้ก็คือต้องผ่านแล้วถูกไหม
ครับ ครับ
พอกรรมการยกมือเสมองั้นโอ้โห
หมดเลยครับ
เสียดายนะเอาละวันนี้ก็ถือว่าพอใจผลงานเราไหมวันนี้
พอใจครับเพราะว่าเวทที่เขาครับใหญ่ครับใหญ่
เราเสียเปรียบเวทนิดนึง
เสียเปรียบครับ
เราแต่เราได้รูปร่าง อ่ะจะขอบคุณใครบ้างวันนี้ก็ถือว่าเต็มที่แล้ว
ก็ขอบคุณแฟนมวยทุกคนแล้วก็ขอบคุณแม่เอกกับสจวิชิตที่จัดผมต่อยเรือครับขอบคุณครับ
น่าจะมีภาคสองนะ
ภาคสองใหญ่ครับร้อยสิบแปดครับ
ใหญ่นะต้องต้องโหลดต้องโหลดมาหน่อยนะ
ลงครับลงครับถ้าร้อยสิบแปดสิบเก้า
โอเคโอเคของมาน้องชายอ่ะขอบครับอ่าครับ
ผมครับผมครับ
นี่ครับ ทีมงานเนี่ยไม่ต้องบอกเราทั้งสองฝ่ายได้บนอุบทั้งสองฝ่ายฝั่งโน้นก็บนฝั่งนี้ก็บนอาศักดิ์เล็กขันหน้านี่หน่อยเป็นไงบ้างน้องชายวันนี้
ก็เต็มที่ครับ
เต็มที่นะเราคิดว่าเราเราเราน่าจะชนะไหม
ได้ยกสามยกสี่ก็ได้ครับ
ได้นะ
ได้ทุกยกหนึ่งสองสามก็ได้
แค่ยกห้าเรามามาเสียตรงนั้นนิดนึง
ยกห้าโดนเข่านิดเดียวนิดเดียวปลายยก
<laughs>
แต่ก็ได้เตะคืนครับ
นะ
โดนเข่าก็เตะคืน
อืม แต่ตอนหมดยกระฆังหมดนี่เรายังมั่นใจว่าเราน่าจะยังน่าจะ
มั่นใจครับ
มั่นใจไหม
ครับ
ชวดเงินอาชีพไปเท่าไหร่วันนี้
หกหมื่นครับ
หกหมื่นนะก็มีอาชีพทั้งสองข้างอะนะแต่ว่าวันนี้พอใจผลงานไหม
ก็พอใจครับ
แต่เขาบอกภาคสองไม่มีเขาเอาเวทเขาเขาเสียเปรียบเวทเขาเสียเปรียบเราก็ทำลงไปไม่ได้อยู่แล้วนะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วเอาละเอาฝากอะไรคุยอะไรกับแฟนมวยทางบ้านหน่อย
ก็ฝากเอฟ ซี เชียร์เรื่องจากกันนะก็เต็มที่แน่นอนครับ ก็ทำเต็มที่ครับ ได้แค่เสมอครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากเลยอ่ะพี่เบนซ์นึงพี่เบนซ์เป็นไงบ้างวันนี้มุมมองมุมมองพี่เบนซ์หน่อยหัวหน้าค่าย
ก็มวยชกกันสนุกครับก็ ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า ให้เครดิตกรรมการเขาเขาต่อยเขาตัดสินอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็ชื่อชั้นเราไปลองเขาอยู่แล้วต่อยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าเสียดายลึกๆเหมือนกันว่าเราน่าจะชนะ
อืม ครับผม ครับผม อ่าฮะ
ครับเพราะว่านโยบาย ของเวทีเขาก็ให้มวยเดินอยู่แล้วเราก็
เออ
ตั้งใจเดินทุกยกแล้วก็เปิดเกมตลอด
ครับ
แล้วอาวุธที่ออกไปเราก็ทำได้ค่อนข้างดีแต่ว่าก็ไม่รู้ยังไงก็เราก็ต้องแก้ไขปรับปรุงต่อไป
อือ อ่ะสู้กันต่อไปพี่เบนฝากติดตามค่ายหน่อย
ครับครับครับสวัสดีครับ ก็ฝากติดตามค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ด้วยนะครับนักมวยออกไปแต่ละคนนี่เราเต็มที่แล้ว
แหม่ฮอตนะช่วงนี้
นะครับ แพ้หรือชนะก็ยังไงก็เต็มที่ครับเพราะว่า
เออโอเค
ครับครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับครับ